สีส้มสีเหลืองนี่คืออุปกรณ์ในโครงข่ายกริดที่เราจะต้องลงทุน ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องลงทุน นโยบายของพวกเราจะลงทุน โดยที่สนับสนุนผู้ประกอบการไทย ให้สร้างสินค้าเหล่านี้แล้วผลิตในประเทศไทยเองได้ เงินลงทุนของรัฐไทยจะได้ไม่ต้องไปจ้างคนจีนทำงานครับ เงินลงทุนของเราจะได้สร้างงานที่เมืองไทยสร้างเทคโนโลยีที่เมืองไทยครับ ยกตัวอย่างมีอะไรบ้าง สมาร์ทมิเตอร์ ต้องเปลี่ยนสมาร์ทมิเตอร์ทั่วประเทศ เราไม่มีคนเหลือพอ ที่ไปจะจดมิเตอร์ทุกเดือนแล้ว ต่อเปลี่ยนมันให้เป็นสมาร์ทมิเตอร์ทั้งหมด อาจจะใช้เวลานอนหน่อย สิบ ปี สิบห้า ปี ทยอยเปลี่ยนเป็นสมาร์ทมิเตอร์ แล้วสร้างสมาร์ทมิเตอร์ในประเทศไทย grid สมัยใหม่ที่จะรับมืออนาคตมุ่งไปสู่อนาคตได้ โครงข่ายไฟฟ้าของเราต้องมีระบบ บี อี เอส เอส ระบบ บี อี เอส เอส สามารถสร้างงานได้ครับ นี่คือ เอ่อรูปแบบของระบบ บี อี เอส เอส มีตั้งแต่ตัวระบบแบตเตอรี่ ระบบ cooling มี switcher มีอินเวอร์เตอร์นะครับ มีหลายอุปกรณ์ ใช้เม็ดเงินลงทุนของภาครัฐตัวนี้ส่งเสริมให้เกิดอุตสาหกรรมในประเทศไทย ส่งเสริมให้คนไทยมีงานทำ นะครับ